ต้องบอกว่าแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำซึ่งผ่าน all time high หรือทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ถ้าเราดูจากโปรแกรม Aspen นะครับ ตอนนี้เนี่ยทอง Record High ที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ขณะที่ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยนะครับ วันนี้ราคาสมาคมค้าทองเนี่ยก็ประกาศราคาขายออกที่ระดับ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ต้องบอกว่าเป็น all time high หรือว่าเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เหมือนกันนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้ภาพโดยรวมของตัวทองคำในตลาดโลกเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับคุณกีตาร์ ดังนั้นเนี่ยภาพหรือสัญญาณในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราก็เลยมองว่าในทางเทคนิคยังมองว่าทองคำเนี่ยยังคงเป็นบวก แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าทองคำตลาดโลกผันผวนมากนะครับ เช้านี้ขึ้นไป สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ สองพันกับเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาถูกขายลงมากว่า สี่สิบ เหรียญ เอ่อ เกือบ ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับ หลังจากแกว่งตัวในระดับ เจ็ดสิบ เหรียญ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าอาจจะต้องจับตาดูสถานการณ์บริเวณทะเลแดงนะครับ ว่าความตึงเครียดเนี่ยมันขยายวงกว้างหรือเปล่า หรือเป็นการผิดพลาด จากการรายงานข่าวหรือจากสถานการณ์ความตึงเครียดเนี่ยมันเอ่อมันตึงเครียดจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าตึงเครียดจริง เราก็มองว่าทองคำยังมีโอกาสไต่ระดับ หรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ถ้าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยเริ่มคลี่คลายหรือไม่ได้ขยายวงกว้างมากขึ้น ทองคำก็อาจจะมีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาการรายงานของเพนทากอนนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่อยากจะให้จับตาก็คือความเสียหายของตัวเรือพิฆาตนะครับของสหรัฐว่าจะมีการเปิดเผยหรือการรายงานความเสียหายออกมาหรือเปล่า อย่างที่สองคือการยืนยันครับว่าจากข่าวที่รายงานเนี่ยว่าขีปนาวุธโดยกลุ่มฮูตีของกลุ่มเยเมนเนี่ย ที่มีการโจมตีในทะเลแดงเนี่ย มีการออกมากล่าวอ้างและกบฏฮูตีออกมายอมรับหรือเปล่าว่าการยิงขีปนาวุธเนี่ยมันมาจากเขาจริงๆ อย่างที่สามคืออิหร่านเองจะเป็นผู้ให้การสนับสนุนหรือเป็นผู้ให้การ support กบฏฮูตีในการออกมาสู้รบหรือการทำสงครามกับสหรัฐหรือเปล่า เพราะหลายคนมองนะครับว่ากบฏฮูตีเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ แต่คนที่น่ากลัวจริงๆคืออิหร่านนะครับ ซึ่งอิหร่านกับสหรัฐก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอิหร่านให้การสนับสนุนกบฏฮูตีที่มีฐานที่มั่นอยู่ในเยเมน แล้วมาทำการสู้รบ กับอิสราเอลกับสหรัฐจริง สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยก็จะเกิดสถานการณ์การสู้รบคล้ายๆกับรัสเซียกับยูเครน แนวโน้มดังกล่าวก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ต่อครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับ ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับคุณกีตาร์เราแนะนำจับตาดูในส่วนของแนวรับทางด้านเทคนิคนะครับ ในโซนระดับ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเป็นโลของทองคำในช่วงเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ สองพันห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นจุดที่ราคาทองคำเขา breakout หรือเขา ผ่านขึ้นมาได้ แล้วก็พยายามทดสอบ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวรับระดับดังกล่าวได้นะครับ เรามองว่าภาพของทองคำจะแกว่งตัวในกรอบหรือใน channel ที่เป็น ทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็มีลุ้นที่ราคาทองคำจะไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นไป ทดสอบแนวต้านในโซนระดับ สองพันสี่สิบสี่ เอ่อโทษครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเห็นระดับ สองพัน กับ สองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่ทองคำถูกขายลงมาแรงๆนะครับ YLG เลยให้แนวต้านย่อยในโซน สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าราคาแกว่งหรือมีการขยับขึ้นไป แล้วสถานการณ์ความตึงเครียดไม่ได้ขยายวงกว้าง หรือไม่ได้มีการรายงานออกมาที่ชัดเจนมากนักนะครับ ปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ย แนวต้านในโซนระดับดังกล่าว อาจจะเป็นในส่วนของแนวต้านที่อาจจะต้องเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งขายทำกำไรสำหรับนักลงทุนที่มีการซื้อเอาไว้ที่แนวรับ อย่างไรก็ตามทรายหรือสัญญาณอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้จับตานะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวของตัวสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองไม่ได้รบมากครับคุณกีตาร์ดังนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศจริง ตลาดหุ้นเอเชียต้องลงแรง ดาวโจนส์ฟิวเจอร์จะต้องปรับฐานลงแรงนะครับ ถ้าสินทรัพย์เสี่ยงไม่ได้ร่วงลงมากนัก
อืม
ทองคำก็อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นไป แล้วอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรระยะสั้นเหมือนกันครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยข่าวเข้ามากระทบราคาเหวี่ยงขึ้น แล้วก็เหวี่ยงลง เพราะว่าสถานการณ์มันเหมือนยังอยู่ในภาวะที่เป็นฝุ่นตลบ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ความชัดเจนว่าสถานการณ์ในทะเลแดงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ